คำพิพากษาของศาลค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะทาง dsi เองได้มีการสรุปสำนวนคดีนะคะในเรื่องของแอปพลิเคชันเงินกู้ออนไลน์ ที่ชื่อว่ามีเหรียญ Happy เอ บี ซี และ Piggy Bank ให้กับทางพนักงานอัยการ พนักงานอัยการเองก็ส่งเข้าสู่กระบวนการของศาลนะคะ และล่าสุดก็มีคำตัดสินของศาลอุทธรณ์มาแล้วค่ะ โดยยืนตามศาลชั้นต้นสั่งจำคุกหนักไม่รอการลงโทษ แล้วก็ แม้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยจะชดใช้เงินคืนกับผู้เสียหายแล้วก็ตามนะคะ โดยทาง dsi ค่ะได้มีการเปิดเผยผลการดำเนินคดีพิเศษที่ แปดสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นกรณีแอปพลิเคชันเงินกู้ออนไลน์เถื่อนมีอยู่ สาม แอปพลิเคชันค่ะ ชื่อว่าแอปมีเหรียญ แอป Happy เอ บี ซี และแอป Piggy Bank ค่ะ ซึ่งได้มีการปล่อยเงินกู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด และก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชน ซึ่งศาลอาญาและศาลอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษาในคดีอาญาหมายเลขดำ ออ่าง สามหนึ่งสองห้าทับสองห้าหกห้า หมายเลขหมายเลขแดงที่ออ่าง สามหกหกหนึ่งทับสองห้าหกห้า คดีอุทธรณ์หมายเลขดำที่ออ่าง หนึ่งหกหนึ่งสองทับสองห้าหกเจ็ด หมายเลขแดงที่ สองแปดศูนย์ศูนย์แปดทับสองห้าหกเจ็ด คำพิพากษานะคะได้ออกมา ระบุว่าพิพากษาจำคุกนายเจิ้งสัญชาติจีนกับพวก ซึ่งเป็นคนสัญชาติจีน และคนไทยรวมทั้งหมด เก้า คนสูงสุด หนึ่ง ปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เดือน และปรับรวม หกแสน บาท โดยศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น แม้ว่าผู้ต้องหาจะชดใช้เงินส่วนที่หักเป็นดอกเบี้ย คืนแก่ผู้เสียหายแต่ละรายแล้วก็ตาม เนื่องจากว่ากระทำการกระทำของผู้ต้องหาเนี่ย เป็นกระบวนการโดยอาศัยช่องทางความเดือดร้อนเรื่องการเงินของผู้อื่นและประชาชน ด้วยการปล่อยเงินกู้นอกระบบ และการแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตนโดยมิชอบ เป็นภัยต่อสุจริตชนและเศรษฐกิจของประเทศค่ะ